สวัสดีค่ะ พบกันแล้วกับป้าพร วันนี้เราก็จะมาทำเมนูเกี่ยวกับหญ้าชอง นั่นก็คือยำหญ้าชองทอดกรอบ มันให้เยอะนะคะ อย่าขี้เหนียวน้ำมันมันจะได้กรอบหญ้าชองของเราให้รอเร็วเราก็จะมาคว้านเป็นชิ้นๆนะคะ
ช้องหรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่า
ต้นพลับพลึงหอมน้ำลายแตกเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ กับความสนุกมากมายใน mahachai Channel เย้ เด็กๆคงจะรู้จักหญ้าชองกันแล้วนะคะ นี่หญ้าชอง
นี่นะครับหญ้าช้องหรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่า
ต้นพลับพลึง
เป็นพลับพลึงน้ำนะครับหรือว่าหญ้าซ้อนมารวยหญ้าช้องพังงาภูเก็ตเขาเรียกหญ้าช้องนะครับฝั่งนี้
ตอนมันจียาวอย่างแรงเลยค่ะ แต่นี่ป้าพรตัดรางเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะครับหญ้าช้องเขาจะล้างทำความสะอาดแล้วนะอันนี้มาพร้อมรากอย่างนี้เลย
นี่นะคะป้าพรก็จะเอาหญ้าชองไปชุบแป้งทอดให้กรอบนะคะ แล้วป้าพรก็จะเอามายำกับเครื่องยำของป้าพรนะคะ ก็จะมีหมูหมึกกุ้งแป้งว่านน้ำตาลน้ำปลาใบกูดขึ้นชายผักชีหอมใหญ่หอมแดงมะนาวพริก แล้วก็มะเขือเทศที่สำคัญ แป้งทอดกรอบค่ะ
มันก็คือเครื่องยำปกตินะครับจะทำยังไง ติดตามชมกันเลย
เราก็จะมาเริ่มละลายแป้งกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในถ้วย แล้วเราก็ผสมกับน้ำเย็น
ก็ใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดกันเลย แล้วก็ผสมน้ำเย็นนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับหมาดๆก็พอ
แล้วเราละลายให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนิดเดียวค่ะ
ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ
ให้แป้งมีรสชาติ
โอเค
นี่นะคะยาชองของเราเราก็จะเอาไปตัดนะคะอันนี้นะ แล้วเราก็บีบน้ำให้แห้ง แล้วเราก็จะจ้วงแป้งทอดกรอบของเรา เอาให้ทั่วนะคะ
อันนี้เราก็ตั้งน้ำมันปาล์มนะครับ ตั้งให้ร้อนก่อนนะ
เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาไปทอดเลยค่ะ ทอดให้มันเป็นแผ่นะคะ มันจะได้ติดกัน ทอดได้เป็นแผ่นะคะ คนใต้เขาเอาไปใส่เครื่องด้วย เขาเรียกว่าเบื่อทอดค่ะ เราต้องทอดน้ำมันให้เยอะนะคะ อย่าขี้เหนียวน้ำมันมันจะได้กรอบ
แล้วทำไมเขาเรียกว่าเบื่อทอดล่ะครับป้าทอ
พอเข้าเบื่อไง
อ๋อเบื่อกับเบื่อนี่มาที่เดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟูกรอบน่ากินมากเลยนะครับ
นี่นะคะ อย่าขี้เหนียวน้ำมัน เบื่อทอดนี่เขาจะทอดกับหญ้าชอง แล้วก็ใบเล็บขูด แล้วเขาก็จะใส่กุ้งลงไปด้วย ใส่เครื่องลงไปด้วย วันนี้ป้าพรไม่ได้ทำเบื่อทอดนะคะ มีคนทำเยอะแล้ว ป้าพรที่มาทำยำแทนนะคะ หญ้าชองชอบจะกินส่วนที่โคนมันนะคะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าที่หัวมันแข็งค่ะ
ไอ้ที่ขาวๆที่เป็นส่วนโคนนะครับเขาจะชอบทานมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสุกแล้วเราก็จิผักไว้บนตะแกรงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หญ้าชองทอดกรอบ
ตอนนี้ก็น่ากินแล้วนะครับหอมกรอบ
แน่ๆลองชิมแหลกก่อนกรอบไม่กรอบ กรอบอย่างแรง
กรอบอร่อยน่ากินเลยนะครับ โอเคเราเอาหญ้าช้องมาชุบแป้งแล้วก็ทอดให้กรอบเสร็จแล้ว
เมื่อหญ้าชองของเราให้ร้อนแล้วเราก็จะมาคว้านเป็นชิ้นๆนะคะ คว้านในชิ้นพอคำนะคะ
นี่นะครับกรอบดังกรึบกรึบเลย ก็คือหญ้าช้องทอดกรอบของเรานะครับนี่ แล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำเดี๋ยวเราจะพาไปยำนะครับ
แล้วเราก็มาลวกเนื้อสัตว์กันเลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ
โอเคนะครับอยากจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ยำได้เลยนะครับ
มาก่อนใส่กุ้ง
เดี๋ยวผมจะมาลวกกุ้งก่อนนะครับ ลวกไม่ต้องนานนะครับ พอให้เด้งๆก็พอ
ได้แล้วค่ะ ให้มันเด้งๆแบบนี้นะคะ สวยเร็ว
โอเค น่ากินมากเลย หมึกเด้งๆกันเลยนะครับ น่ากินมากเลย ลวกอย่าให้สุกเกินนะครับ นี่
อุปกรณ์ยำของเราพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มยำกันเลย
นี่นะครับ
เราก็จะใส่น้ำปลากับน้ำตาลลงไปนะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย
นี่นะครับ แล้วก็หญ้าช้องของเราที่ทอดกรอบหั่นเป็นชิ้นๆเอาไว้นะครับ
เมื่อน้ำตาลกับน้ำปลาละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป เราจะยำพันในก็ได้นะคะ
ตามความชอบกันเลยนะครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวเยอะหน่อยนะครับ ชอบเค็มก็ ใส่น้ำปลาตามชอบกันเลย
แล้วก็ตามด้วยพริกสับแล้วก็หอมซอย แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์เลยนะคะ
หมูหมึกกุ้งของเรานะครับ ตามใจชอบกันเลย
แล้วก็คนให้เข้ากัน
เท่านี้ก็น้ำลายแตกแล้วนะครับ น่ากินมากเลย
โอเค คนเรียบร้อยแล้วป้าพรจะลองชิมแล้วนะคะ เผ็ดจัดจ้านเลยค่ะ
เมื่ออร่อยดีแล้ว
เราก็จะใส่หญ้าช้องทอดกรอบของเราลงไป
นี่นะครับเราก็ใส่พระเอกของเราลงไปก็คือหญ้าช้องทอดกรอบ ผสมคลุกเคล้าไปเข้ากันนะครับ นี่น่ากินเข้าไปอีก
หอมน้ำลายแตกเลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยมะเขือเทศหอมใหญ่ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะง่ายอย่างเร็ว
เดี๋ยวเราไปชิม ยำหญ้าช้องทอดกรอบกันเลย
เสร็จแล้วนะคะยำหญ้าช้องทอดกรอบ
นี่นะครับ น่ากินมากเลย ก็จะหอมนัวนัวของยำนะครับ และก็กลิ่นของหญ้าช้องทอดนะครับ นี่ อารมณ์จะไม่เผ็ดมากนะดูจาก สีสันแล้ว เผ็ดไหมครับป้าพรเมื่อกี้ลองชิม
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
ถ้าอยากให้จัดจ้านวันนี้เราก็อาจจะใส่ พริกป่นลงไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่นะครับป้าพรก็จะลองชิมตัวหญ้าช้องของเราก่อนนะครับเอา หญ้าช้องเมื่อมาโดนกับน้ำยำ เป็นยังไงบ้างครับป้าพร
ร้อยอย่างแรง
เผ็ดแล้วไหมครับ
เผ็ดแต่ว่าเผ็ดนิดเดียว
ก็ไม่เผ็ดเยอะนะครับเพราะว่าจะให้เด็กๆทานได้ด้วยโอเค ตัวหญ้าช้องเมื่อโดนกับน้ำยำนะครับเขาก็จะดูดน้ำยำนะเพราะว่าเป็นของทอดนะครับ ความอร่อยมันอยู่ที่หญ้าช้องนี่แหละครับ นำมาทอดให้กรอบๆแล้วก็พามายำกินสดๆอย่างนี้นะครับได้อารมณ์ไปอีกแบบเหมือนกัน น่ากินมากเลย ป้าพรกำลังชิม เป็นยังไงบ้างครับรสชาติป้าพร
รสชาติก็อร่อยค่ะก็แล้วแต่คนปรุงนะคะว่าที่ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะแล้วก็หญ้าช้องมันมีรสชาติเฉพาะตัวจืดๆกรอบๆอร่อยมากเลยค่ะมีโอกาสได้มาเที่ยวภาคใต้ลองหากินแล้วนะคะหญ้าช้องมีปีละ1 ครั้งนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะยำหญ้าช้องทอดกรอบก็หวังว่าที่ไม่ยากกันนะคะคลิปนี้ป้าพรขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าป้าพรที่มาทำมาแล้วอย่าลืมติดตามป้าพรนะคลิปใหม่ของช่อง mahachai Channel ก็จะลงในทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะสำหรับวันนี้ป้าพรไปแล้วนะคะเด็กๆบ๊ายบาย
นี่ใครอยากให้ป้าพรทำเมนูใต้อะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ